เจริญพรพี่ตรงนะพี่ยง พี่เจี๊ยบแล้วก็คุณนัทนะครับไหว้พระกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สุวาคาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพกนมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พี่ตรงจะอ่านเนื้อหาของ มงคล ข้อบำรุงบิดามารดาต่อไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อจะอ่านต่อเนาะได้เลย
ค่ะ
บำรุงบิดามารดาตอน2นะ เมื่อวานนี้ก็พูดถึงตอนแรกไปใช่ไหม เป็นเชิญเลย
ค่ะ11มันต้องเริ่มต้นหรือเปล่าคะหลวงพี่หรือว่าอยู่ตรงนี้เลย
เอาต่อเลยฮะการเลี้ยงบิดามารดา
อันเดียวกัน เป็นคุณธรรมข้อหนึ่ง
ฮะ
ใน7ข้อ
การเลี้ยง
เมื่อวานก็เริ่มต้นตรงนี้นะคะ
การเลี้ยงดูแลบิดา มารดาบิดาต่อเลยครับ
การเลี้ยงดูมารดาบิดาเป็นคุณธรรมข้อหนึ่งใน7ข้อที่ทำให้เกิด เป็นพระอินทร์เป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งปวงใน ภพดาวดึงส์เป็นพระราชาของเทวดาในภพนั้นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าการบำรุงเลี้ยงดูมารดาบิดาเป็นอุดมมงคลเป็นเหตุให้เกิดความเจริญลองสังเกตดูเถิดลูกคนใดที่กตัญญูรู้คุณมารดาบิดาลูกคนนั้นย่อมมีความสุขความเจริญไม่ตกต่ำจนตลอดชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมะสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้อ่อนน้อมต่อผู้เจริญคือผู้ใหญ่เป็นนิจ ผู้ที่กระทำการกราบไหว้อ่อนน้อมต่อมารดาบิดาเป็นนิจก็ย่อมได้รับพรสี่ประการนี้เช่นกันคนที่ทำความดี มีการเลี้ยงดูมารดาบิดาเป็นต้นนั้น อย่าว่าแต่คนด้วยกันจะยกย่องสรรเสริญชื่นชมอนุโมทนาเลย แม้เทวดาทั้งหลายเมื่อทราบก็ยกย่องสรรเสริญและชื่นชมอนุโมทนาเช่นกัน ในราชสูตรอังคุตตรนิกาย ติกะนิบาต ข้อ 476 พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเล่าว่าในวัน8ค่ำเทวดาผู้เป็นบริวารของท้าวจาตุมหาราช ย่อมท่องเที่ยวตรวจดูโลกนี้ว่าในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา เกื้อกูลแก่บิดา เกื้อกูลแก่สมณพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุล อธิษฐานอุโบสถ ปฏิบัติทำบุญมีอยู่หรือไม่ ในวัน 14 ค่ำ พวกโอรสของท้าวจาตุมหาราช ย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ ปฏิบัติทำบุญมีอยู่หรือไม่ ในวันที่ 15 ค่ำ ท้าวจาตุ มหาราชย่อมท่องเที่ยวตรวจดูโลกนี้ว่าในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา เกื้อกูลแก่บิดา เกื้อกูลแก่สมณพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุล อธิษฐานอุโบสถปฏิบัติทำบุญมีอยู่หรือไม่ ถ้าเทวดาเหล่านั้นเห็นมนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา เกื้อกูลแก่บิดา เกื้อกูลแก่สมณพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุล อธิษฐานอุโบสถปฏิบัติทำบุญมีน้อย เทวดาเหล่านั้นย่อมบอกถึงเหตุที่กล่าวมานั้นแก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ที่มาประชุมกันอยู่ในสุธรรมสภาให้ทราบพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ฟังแล้วย่อมเสียใจว่าคนที่มาเกิดในสวรรค์มีน้อย คนที่จะเกิดในอบายมีมาก จากพระพุทธดำรัสนี้ จะเห็นได้ว่าคนที่ทำความดีมีการเลี้ยงดูมารดาบิดาเป็นต้น ย่อมเป็นที่รักที่ชื่นชมของเทวดาเป็นปัจจัยให้เทวดาเกิดกุศลจิตยินดีอนุโมทนา อย่าลืมว่าการตอบแทนคุณมารดาบิดาด้วยการปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติตัวดีมีศีลธรรม มีกตัญญูกตเวที เป็นการตอบแทนคุณที่ทำให้มารดาบิดาชื่นอกชื่นใจยิ่งกว่าหยิบยื่นเงินทองให้เสียอีก แต่มารดาบิดาจะชื่นใจยิ่งกว่านั้น หากลูกได้หยิบยื่นอริยทรัพย์ คือศรัทธาศีลจาคะปัญญาให้แก่ท่าน ถ้าท่านยังขาดอริยทรัพย์เหล่านั้น ด้วยว่าทรัพย์ภายนอกมีแก้วแหวนเงินทองเป็นต้น ถึงจะเป็นของมีค่า แต่ก็ยังมีค่าน้อยกว่าอริยทรัพย์ ทั้งนี้เพราะทรัพย์ภายนอกอาจสูญหายไปได้ด้วยภัยนานาประการ มีโจรภัยอัคคีภัยทุกอุทกภัยเป็นต้น หรือแม้ทรัพย์เหล่านั้นยังอยู่มิได้สูญหายไปด้วย ภัยดังกล่าวนั้น ถึงกระนั้นทรัพย์เหล่านั้นก็เป็นเจ้าของเพียงชั่วชีวิตนี้เท่านั้น เมื่อละโลกนี้ไปก็จะต้องทิ้งทรัพย์เหล่านั้นไว้เป็นสมบัติของผู้อยู่หลัง แต่ทรัพย์ภายในมีศรัทธาเป็นต้นมิได้เป็นเช่นนั้น ย่อมเป็นของเราตลอดไป ถึงเราจะละโลกนี้ไปแล้ว ก็ยังติดตามไปให้สุขแก่เราในโลกหน้า เป็นเสบียงเดินทางไปในปรโลก ตราบเท่าที่ยังท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ อันยาวไกลนี้ ด้วยเหตุนี้บุตรที่ชักนำหรือหยิบยื่นอริยทรัพย์ มีศรัทธาในพระรัตนตรัยเป็นต้น ให้แก่มารดาบิดา จึงจัดเป็นบุตรที่เลิศ เป็นอภิชาตบุตร ประเสริฐสุดในบรรดาบุตรทั้งหลายที่เลี้ยงดูมารดาบิดา การเลี้ยงดูมารดาบิดาจึงเป็นอุดมมงคล
เจริญพร จากตรงนี้มีอะไรจะเสริมไหมครับมีคำถามหรือมีอะไรอยากพูด เป็นเชิญครับ เดี๋ยวก็
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะเดี๋ยวเราจะได้ปฏิบัติธรรมกันนะครับ การที่เราได้มีการปฏิบัติธรรมเนาะคุณธรรมต่างๆหรือทำความดีทั้งหลายทั้งปวงเช่นการบำรุงบิดามารดา มันก็เป็นบุญในใจเราแล้วสะสมเป็นคุณสมบัติของใจที่ จะทำให้เราประสบความสุขความเจริญความก้าวหน้าทั้งภพนี้ภพหน้า เรายกระดับใจขึ้นจากการฝึกจากการปฏิบัติ เริ่มต้น อุทิศส่วนกุศลเนาะ อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพะสัตตานัง เขมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเถิด ขอท่านมีความสุขเจริญ